มาเลาะเบิ่งนาข้าวงาม นาข้าวงาม ทางก็จืนจืน ฝนตกซุมื้อหลาย นี่มื้อนี้ฝนตก เลยย่างมาเลาะเบิ่งนาก่อน อันนี้ข้าวเจ้าจ้ะ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากำลังสวย อันนี้ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์อีเตี้ย ข้าวเตี้ย ฝั่งนี้ข้าวเจ้า ฝั่งนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิ มาฝั่งนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์อีเตี้ยพี่น้อง เพิ่นว่าเตี้ย 95 ว่าซั่น ใส่ไฟเอาปลา น้ำล้นถีบอยู่ ได้ปลาหลายไป ได้ปลาหยังน้อ ปลาหลายไปน้อ แม่ป้าลาวมาเลาะเบิ่งน้ำ อยู่แท่ขาดโศกจั่งใดบุ ฝนตกคักหลาย น้ำล้นสา ฝนตกปลาหนีหมด ปลากำเปื้อๆ นำฝนตกล้นถีบอยู่ บ่แม่ป้าลาวมาปิดน้ำ น้ำคูขาด บักกอกต้นนี้ใส่ตำบักหุ่งกันนะ บักกอกหน่วยหลายบ่น้อ โอ้ บักกอกมีหน่วยอยู่ตัวนี้ บักกอกหน่วยดก ตำบักหุ่งใส่แซ่บตัวนี้นี่ บักกอกดกอยู่จ้ะ บักกอกดกดก ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บ บักกอกดกคักอยู่ตัวนี้ บ่ต้องไปหากินไกล บักกอกอยู่นาเต็มถีบอยู่ บักกอกใส่ส้มตำ กอกหลายคักพี่น้อง บักกอกกะดกดก